เราไปเยือนขั้วโลกเหนือและใต้มาแล้ว วันนี้เราจะวาร์ปมาที่น่านน้ำของเอเชีย เพื่อพบกับสมาชิกที่เพิ่งถูกค้นพบมาไม่นานนี้ และเป็นเหมือนญาติแคระของตระกูลนี้ มันคือฉลามไต้หวัน slipper หรือฉลามขี้เซาไต้หวัน ชื่อวิทยาศาสตร์ของมันคือ Somniosus cheni มันถูกค้นพบในทะเลลึกบริเวณนอกชายฝั่งไต้หวันและญี่ปุ่น แต่สิ่งที่ทำให้มันนั้นแตกต่างจากญาติๆที่เราเคยเล่าไปขนาดนะครับ ในขณะที่ฉลามกรีนแลนด์หรือ Southern Sleeper เนี่ยเป็นยักษ์ใหญ่ยาวประมาณ สี่ถึงห้า เมตร แต่ฉลามไต้หวันนั้นมีขนาดเล็กกว่ามาก ความยาวเต็มที่ก็ประมาณเมตรครึ่งเท่านั้น เรียกได้ว่าเป็นฉบับย่อส่วนของตระกูล Sleeper Shark เลยทีเดียว เรื่องราวการค้นพบของมันนั้นก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ ฉลามชนิดนี้เนี่ยเพิ่งจะถูกจัดจำแนกและตั้งชื่อเป็นทางการในปี สองพันสี่ ถือเป็นสมาชิกใหม่ล่าสุดในตระกูลนี้ ส่วนเชนไอเนี่ยตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่ดอกเตอร์ฮวนชิงฮานเชน นักมีนักวิทยาผู้มีคุณูปการอย่างสูงต่อวงการการศึกษาฉลามแห่งไต้หวัน และเพราะความใหม่ของมันนี่แหละทำให้ฉลามไต้หวันนั้นเต็มไปด้วยปริศนา เราแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับชีวิตของมันเลย รูปยังหายากมากอะ่ะ มันกินอะไรเป็นอาหาร อายุขัยมันเท่าไหร่ และมีพฤติกรรมพิเศษอะไรที่แตกต่างจากญาติของมันหรือเปล่า ทุกอย่างก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่นะครับ